วันนี้ลมแรงลมดีมาก ลมดี มา ตัวนี้เบอร์หนึ่งนะลูกค้า เป็นตัวแจ็คเก็ตนะ แจ็คเก็ตซิปหน้านะลูกค้าแต่ว่าหลักๆนี่แหละรุ่นนี้แหละที่พลอยบอกว่าหลักๆอ่ะออกสไตล์ผ้าร่มบางค่ะพี่นะคะเป็นรุ่นที่แบบ
เบบี้อนาล็อกเปิดไปแล้ว เป็นงานแจ็คเก็ต
ของเด็กเปิดไปแล้วใช่ไหมเปิดไปล็อตก่อนโอเคนะคะ
แจ็คเก็ตเด็กหนาบาง
โอเค ลูกค้าตัวนี้มีแค่สามลูกนะ รวมรีวิวด้วยนะคะก็คือหนึ่งลูกรีวิวอีกสองลูกใหม่นะคะลูกค้าเป็นงานแจ็คเก็ตเป็น feel ผ้าล่มนี่ผ้าล่มบางตัวนี้ราคาดีนะผู้หญิงผู้ชายคลากันเลยตัวแรกใหม่มากแป๊บนึงนะพี่นะของไนกี้จ้ะ เออ ไนกี้ผ้าล่มบาง กัน ยู วี ก็น่าจะใส่ได้นะลุ้นๆในรุ่นนี้ได้ค่ะพี่มีของอยู่แค่สามลูกนะ
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสค่ะพี่ อันนี้เลยเนี่ยใครขอผ้าร่ม <laughs> ใครขอผ้าร่มมาแล้วอยู่ใกล้ๆนี่ซับในตะข่ายซับในกีฬาพี่ค่ะปกติลูกเป็นหมื่น นะคะงานร้อยโลงานญี่ปุ่นลูกหมื่นอัพเลยค่ะพี่ตัวนี้สี่สิบห้ากิโล สามพันเก้า สามพันเก้านะลูกค้า สามพันเก้าร้อยอาจจะมีเนี่ยพวกซับในผ้าแบบนี้ด้วยลูกค้าแต่ว่ารุ่นนี้ออกไม่ค่อยหนาค่ะเบอร์หนึ่งมีแค่สามลูกใครทัน F เลย สามพันเก้าร้อย รหัสมาเลยจ้ะ ลูกรีวิวบอใบไม้ศูนย์หนึ่ง ลูกใหม่บอศูนย์สองค่ะพี่อาจจะมีติดทรงแปลกๆอันนี้ลูกรีวิวติดทรงแปลกๆไปตัวหนึ่งนะ เออ ผ้าล่มผ้าล่มมีใครรอผ้าล่มอยู่ไหมคะเออมิซูโน่ ผ้าล่มบางนะอันนี้คือเป็น feel แบบว่ามันไม่ใช่ผ้าล่มล้วนอ่ะลูกค้าอ๋อแต่ว่าหลักๆอ่ะออกผ้าล่มไนล่อนแบบบางด้วยคาโก้แบรนด์มีไหมถ้าเป็นแบรนด์ไม่มีเลยค่ะพี่แบรนด์ล้วนนะงานแบรนด์ล้วนยังไม่มีเลยของหนูโอ้เพราะว่าโรงงานหนูยังไม่ได้ทำให้ลูกค้าแล้วก็ส่วนใหญ่งานมาจากโรงงานยังไงหนูไปอย่างนั้นเลยหนูไม่ได้แยกให้ลูกค้านะคะเปิดเบอร์หนูแล้วเปิดเบอร์หนึ่งเบอร์สองคือลุ้นสภาพเอาอย่างเดียว พัดร่มพัดร่มมีแค่สามลูกนะคะ อันนี้ของพูม่าเอองานต่อแขน feel ออกกำลังกายอะ feel ไปเลยเล่นกีฬาออกกำลังกายนี่ อันนี้ของอันเดอร์ ลูกค้า Under Armour ลูกใหม่ลูกรีวิวราคาเดียวกันพี่เอาลูกใหม่ก็ได้เอาลูกรีวิวก็ได้แล้วแต่ชอบ นะคะแล้วแต่ชอบเลยสไตล์แขนกุดมีออกด้วยนะลูกรีวิว ไปต่อนะลูกค้า นี่ บางแบบนี้เลย ไม่ต้องกลัวหนาค่ะใส่กัน ยู วี ได้ อันนี้เป็น feel แบบวินเทจหน่อยๆนะ หน่อยๆนะลูกค้านะ ดูไปเรื่อยๆนะลูกค้างานวันนี้มีเยอะค่ะนะต้องมีสักตัวที่ถูกใจ เออต้องมีสักตัวหนึ่งนะวันนี้ พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วัน ศุกร์แล้วพรุ่งนี้มีรอบส่งนิ่มพี่จ๋า รีบออเดอร์กันนะพรุ่งนี้ก่อนรถเต็มนะลูกค้าพลอยจะตัดยอดอยู่ที่ทุกวันเลยสามทุ่ม โอนก่อนสามทุ่มได้ส่งวันถัดไปแน่นอน อันนี้ Abercrombie จ้าเออ น้องเหมียวน่ารัก สไตล์แฟชั่นก็มี บางตัวคือบางเลยบางตัวคืองานกัน ยู วี เลยค่ะพี่ นะคะบางตัวเป็นงานกัน ยู วี เลยเอ้ยแบบว่าแบบสวมก็มีนะ งานของก๊อปใช่ไหมพวกนี้มันจะตีก๊อปงานตีก๊อปงานกีฬาก๊อป สี่สิบห้ากิโลลูกค้า นะคะใครชอบงานญี่ปุ่นไปงานญี่ปุ่นใครชอบอเมริกา มางานตัวนี้เลยนะคะเบอร์หนึ่งนะถ้าเป็นเบอร์สองเขาจะคละวอร์ม คละวอร์มคละกึ่งหนาแต่ถ้าเป็นรุ่นเบอร์หนึ่งรุ่นเนี้ยคือ light light jacket เลยเป็น feel ผ้าบางเลยค่ะพี่
Under Armour ค่ะ
มีถุงให้ด้วยอันนี้งานเก็บได้ feel ใส่กันฝนงานใหม่แพ็คถุงเลยลูกค้า สี่สิบห้ากิโลค่ะสี่สิบห้ากิโล ใครจะรับตัวไหนไหมเปิดพัดลมให้พี่หน่อยสิ แล้วหันเฉียงเฉียงไปหน่อยเออ เขาปิดประตูหน้าหมดแล้วลูกลมมันไม่มา ลูกค้ามีใครจะรับตัวนี้ไหมจ๊ะ อยากดูงานตัวไหนกันเอ่ย ยีนแบรนด์อยู่ไหนหนูเอายีนมาเคสิหนึ่งสามศูนย์เก้า เทเลย เทแล้วเดี๋ยวยกขึ้นมาให้พี่ ซิปหน้าแบบนี้เลยลูกค้า
เนี่ยนี่สีน่ารักมาก
หวานหวาน feel กัน ยู วี นี่ หวานหวาน crop crop ผู้หญิง อุ้ยลูกค้าสเวตเตอร์ crop ยังเหลือนะ ยังมีอยู่นะออเดอร์ได้ลูกค้านะคะตัวสเวตเตอร์ crop แฟชั่นของผู้หญิงนะ
ฟ้าเลย
นะคะ ไปเลยเข้าไปอยู่ข้างในเลยไป <laughs> อันนี้แบบกั๊กด้วย
ว้าว
เยอะลูกค้าจำนวนตัวเยอะถ้ารุ่นนี้จะตกอยู่ประมาณก็ตีต่ำๆประมาณร้อย นะคะเหมือนเดิม มันจะมีแบบว่า half zip half อย่างเงี้ย คอซิปครึ่ง แบบนี้ด้วยด้วยนะลูกค้านะ นี่ซิปหน้าแบบบางใครจะเอาไปใส่เป็นแจ็คเก็ตวินเทจแจ็คเก็ตผ้าร่มกีฬาว่าไปอุ้ยอุ้ยอุ้ยอันนี้ The North Face ค่ะ เลิศมา
เลิศมาก
สามพันเก้า ใครจะเอาหมดเลยได้นะลูกค้าใครจะเอาหมดเลยได้นะพิมพ์รหัสที่น้องบอกเลยถ้าลูกรีวิวบอศูนย์หนึ่งถ้าลูกใหม่บอศูนย์สองจ้ะ รหัสตามนั้นเลยแม่
อาดิดาสค่ะ
อาดิดาสจ้า เน้นผ้าร่มบาง นะคะกีฬาใส่คลุมกีฬาได้ลูกค้า ใส่คลุมกีฬากัน ยู วี ได้เบอร์นี้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็เหมือนมีตัว เอฟ เจ อีกรุ่นหนึ่งนะให้เลือก เอฟ เจ ก็จะเป็นรุ่นผ้าร่มบางเหมือนกันกันลมกันฝนนะคะอีกรุ่นหนึ่งลูกค้า สามารถเลือกได้เลยแล้วแต่ลูกค้าชอบ Under Armour ค่ะ แบรนด์เยอะนะแล้วรุ่นตัวเนี้ยเป็นเบอร์หนึ่งด้วยเพราะฉะนั้นสภาพใหม่อยู่แล้วค่ะพี่เน้นๆเลยสภาพใหม่ ผ้าใหม่สด นะคะ สวยๆเลย เอาสีสีขึ้นมาให้ดูบ้าง นี่ แขนกุด feel เดินป่า เออ feel เดินป่าและงานหลายๆกระเป๋า เดี๋ยวเจอแบรนด์อีกโชว์ให้ดูอีกแม่อันนี้เปิดงานผ้าร่มนะเผื่อใครเพิ่งมาไม่ใช่ผ้าร่มสิแจ็คเก็ตซิปหน้านะลูกค้าสี่ศูนย์หนึ่งรหัส ที่ ซี เอฟ นะใครจะเอาลูกที่โชว์บอใบไม้ศูนย์หนึ่งใครเอาลูกใหม่บอใบไม้ศูนย์สองได้เลยนะลูกค้านะ รหัส ซี เอฟ ตามนี้เลยอะ ตัวนี้โคลัมเบียนะแก เอออุ้ยสีฟ้าไหล นี่ สีฟ้า น้ำตาลสวยมากของโคลัมเบีย feel sport ก็ได้อะแฟชั่นก็ออก นะคะ มีแค่ สามลูกลูกค้า มีแค่สามลูกนะ หมดแล้วคือรอล็อตหน้าอีกทีช่วงมิถุนาเลยนะพี่ ใครจะเอา F เลยค่ะราคา สามพันเก้าร้อย นะคะราคาเท่ากันเลยลูกค้า อุ๊ยอันนี้เป็น feel varsity นะโอ้พลอยไม่ได้เอาตัวแบบเนี้ยมาเปิดให้เลยลูกค้าใครอยากได้แนวแจ็คเก็ต army army หน่อยทรงเนี้ยนะคะงานญี่ปุ่นก็มีนะแต่ว่าเป็นงานของผู้หญิงนะลูกค้าเป็นงานของผู้หญิงนะแจ็คเก็ตทหารหญิงอ่ะ เค ดับเบิลยู อี ด้วยตัวนั้นนะแบรนด์เยอะมากเดี๋ยวรอติดตามรีวิวนึกขึ้นได้เดี๋ยวหามาเปิดให้ <laughs> ช่วงนี้งานเข้าถี่มากลูกค้าแล้วก็แอบ spoil เลยนะว่าแพนด้าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเจอกันอีกทีล็อตใหม่ๆช่วงประมาณกลางเดือนนี้แหละลูกค้าป้าย พี ดี ป้ายแพนด้านะคะเจอกันได้เร็วๆนี้แหละรอติดตามได้เลยนะคะตอนนี้คือหมุนเงินวน เอากำไรนะคะกับของป้ายหมีป้ายที่มีก่อนได้เลยนะลูกค้าเพราะว่าป้ายหมีนี่ก็เพิ่งมาใหม่เลยช่ำๆลูกค้าจ๋านี่ มีแขนกุดแบบนี้ด้วยนะพลอยให้ดูก่อนนะแต่ว่าสภาพเขาใหม่มากเลยพี่ ตัวแบบว่าสกรีนอะไรเงี้ยเขาไม่แตกเลย นะคะอันนี้อะไรอ่ะเออป้ายห้อยเลย นะคะ ใหม่ป้ายห้อยเลย สี่สิบห้ากิโลถ้าอยากได้ตัวแนวแบบว่าแจ็คเก็ตใส่คลุมอ่ะพี่หนูแนะนำตัวนี้แหละเบอร์หนึ่งแล้วก็เบอร์สองก็ดูได้นะเบอร์สองสี่ศูนย์หนึ่งสองดอกลูกค้าไปแวะดูกันได้เคยมีเปิดรีวิวอยู่นะพี่นะ แนวแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตบางๆใส่คลุม ไอ้นี่คลุมยังไงอ๋อนี่เป็นนี่เป็นจ้ำเอวจะออกทรงผู้หญิงหน่อย เออ บางตัวเนี่ยเขามีถุงมีอะไรครบเลยนะลูกค้าเหมือน feel งานเสื้อเสื้อเหมือนใส่กันลมกันน้ำกันฝนอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นแบบใส่คลุม นะ เป็น feel นี้เลย สี่ศูนย์หนึ่งป้ายหมีลูกค้า สี่ศูนย์หนึ่งป้ายหมีค่ะ ทำอะไรอ่ะ กองไปเลยแล้วเดี๋ยวหยุ่มขึ้นมาให้พี่ แม่หนูมียีนอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเอามาให้ราคาพิเศษ ยีนรวมแบรนด์ นะคะยีนรวมแบรนด์พี่เดี๋ยวหนูให้ราคาพิเศษในไลฟ์เลย นี่ ลูกค้าจ๋า เดี๋ยวให้ดูงานยีนนะต่อจากรุ่นนี้เดี๋ยวมีงานยีนอีกรุ่นหนึ่งคาโก้ขอรหัสคาโก้อีกรอบหนึ่งเบอร์สามเมื่อกี้เลยนะลูกค้าใครมาทันตัวคาโก้เบอร์สามลูกใหม่ยังมีนะจ๊ะลูกใหม่ยังมีนะพี่เดี๋ยวหนูบอกรหัสให้ F กศูนย์สองกไก่ศูนย์สองคาโก้เมื่อกี้เลยก็มีแบรนด์ผสมเยอะนะแล้วก็คาโก้ขาสั้นพี่ขารีบซื้อกันนะมันหมดเร็วจริงๆพี่นะคะมันมาไวไปไวนะงานคาโก้จะหายากมากๆตอนนี้จะเป็นคาโก้ขาสั้นนะคะที่ยังมีอยู่ตัวเบอร์สามใคร F ได้ F เลย นะคะสี่สิบห้ากิโล เอาได้เอาจ้ะแม่ เอาได้เอาเลยวิพี่จะโยนไปทางไหนอะเก็บทางนี้เลยลูก นะคะลูกค้าใครจะรับตัวนี้พิมพ์มานะเสื้อ คลุมจริงๆพลอยไม่อยากตีเป็นผ้าล่มอ่ะแม่แต่จริงๆมันก็เกือบผ้าล่มทั้งลูกนี่แหละนะคะผ้าไนล่อนผ้าล่มบางๆเลยแจ็คเก็ตบางซิปหน้าปนนะซิปหน้าปนสวมหัวแบบนี้ลูกค้าแต่หลักๆจะออกเป็นงานซิปหน้าเลย หลักๆเนี่ยออกเป็นงานซิปหน้าแบบนี้เลยลูกค้า feel กีฬาผ้าบางรุ่นนี้ไม่หนานะคะลูกค้าค่ะใครอยากได้บอยไม้ศูนย์หนึ่งบอยไม้ศูนย์สองพิมพ์มาได้เลยอ่ะเดี๋ยวดูในเรา สักครู่ ลาบลอเลนจ้ะ สีสีเยอะ สีโทนกีฬาสีเข้มก็เยอะเบอร์หนึ่งนะลูกค้าแบบบางถ้าเกิดอยากได้หนากว่านี้มันจะเป็นรุ่นเบอร์สองเลยถ้าเอาหนากว่านี้คล้าหนากว่านี้คล้าแบบ cotton คล้าแฟชั่นด้วยไปดูเป็นเบอร์สองก็ได้ลูกค้า วินเทจผ้าใยธรรมชาติยังไม่มีเลยค่ะพี่ feel ผ้า cotton ไหมพี่ cotton ใช่ไหม แนวแบบเสื้อเชิ้ต cotton ไหมพี่โอ้ นะคะส่วนใหญ่ต้องไปลุ้นนะเสื้อแนววินเทจแนวอะไรเงี้ยของหนูต้องไปลุ้นตามแบบว่าเชิ้ต cotton ชายอะไรอย่างเงี้ยต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งนะคะลูกค้าอ่ะอีกหนึ่งปึก แจ็คเก็ตรุ่นนี้ใครอยากได้นะลูกรีวิวก็ยังว่างลูกใหม่ว่างอีกสองลูกค่ะพี่ ลูกใหม่ว่างอีกสองลูก นะคะสี่สิบห้ากิโล สามพันเก้า ลูกค้า สามพันเก้าร้อยบาท รีบไปนะจ๊ะลูกค้ามีแค่สามลูก